ถ้าท่านมีสมอง มากพอ ท่านจะรู้ว่าปัจจุบันเพื่อนเราอยู่ในเรือนจำและสามารถสั่งการม็อบมาทุกวันนี้ได้เหรอ ที่ม็อบกันมาทุกวันนี้เพราะท่านทำตัวเอง มันไม่ได้มีแกนนำคนไหนสั่งหรอกฮะ หนูถามนะทุกท่านถูกจ้างมาหรือเปล่า มีแกนนำคนไหนบอกให้มาหรือเปล่า ท่านมาด้วยใจกันใช่ไหม ท่านมาด้วยใจกันใช่ไหม เพื่อนเราส่งเสียงตะโกนจากเรือนจำบอกให้ท่านมาหรือเปล่า เขาเคยบอกให้ท่านมาหรือเปล่า งั้นไอ้เบื้องหลังนี่ไม่ต้องคิดเลย ไอ้เบื้องหลังนี่ไม่ต้องคิด ยิ่งตอนที่เขาคุยกับทนายเขาก็ต้องคุยผ่านโทรศัพท์ ไอ้พวกโทรศัพท์คุณก็ดักฟังได้ คุณก็ฟังได้ว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
ค่ะร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องๆแล้วก็ครอบครัวของไผ่ไม้อานนท์เพนกวินได้นะคะ
จดหมาย เงินกับพ่อก็ไม่ให้ส่ง มัน เขาพยายามจะปราบพวกเราฮะเขาพยายามจะให้ ประเทศนี้เนี่ยเป็นเผด็จการต่อไป แล้วอย่าได้มีใคร กล้าที่จะออกมาท้าทายอำนาจเขา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น เราโยงไปเรื่องน้องทะลุแก๊สเลย ก็เพราะตุลาการเป็นเช่นนี้ไงจึงมีเด็กทะลุแก๊สออกมา เพราะตุลาการเป็นเช่นนี้เราไม่สามารถรักษาความยุติธรรมคุณธรรมของประเทศนี้ได้ มีไปก็นักแผ่นดิน วันนี้เราต้องได้ยินเสียง ครอบครัว ของใครอีกหลายคนร้องไห้อีกครั้ง ปีใหม่นี้เราจะไม่ได้เจอเพื่อนเรา ออกมา กอดครอบครัวเขา เขาจะไม่ได้รับสิทธิ์ ประกันตัวตามกฎหมายแม้จะรับทุกเงื่อนไขแล้ว แม้การรับเงื่อนไขนั้นจะเป็นการเสียศักดิ์ศรีก็ตามแต่ด้วยซ้ำ ถ้าอยู่ๆศาลตรงนี้หายไป ก็อย่ามาว่าใครก็แล้วกันมึงทำตัวเอง ก็อย่ามาว่าใครก็แล้วกัน และไอการที่ไปตรวจสอบจริยธรรมจริยธรรม กับตุลาการที่เขาลงมาฟังเสียงมารับฟังปัญหาของประชาชน มันก็บอกให้ชี้ชัดแล้วว่า ใครที่รับใช้ประชาชนจะเป็นศัตรูกับตุลาการแต่ตุลาการใดที่คงไว้ซึ่งอำนาจของตนเองศักดิ์ศรี ของตนเองที่แทบจะไม่หลงเหลือหรือคงไว้ซึ่งอำนาจของราชบัลลังก์คนนั้นจะยังอยู่รอด นี่คือ คำตอบของตุลาการในวันนี้ และแน่นอนฮะ หนูอยากถามทุกท่านก่อนที่จะลง จาก การปราศรัยครั้งนี้ เพื่อนเรา ถูกฝากขังถูกกักขังเข้าเรือนจำทำให้เราท้อใช่หรือไม่ ทำให้เราท้อใช่หรือไม่ ถ้าเพื่อนเราไม่ได้รับการประกันตัวในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้เดือนนี้หรือเดือนไหนๆถ้ามีม็อบเรียกร้องเราจะออกมาหรือไม่ ถ้ามีม็อบเรียกร้องสิทธิประกันตัวจะออกมาหรือไม่ หากวันใดที่มีการประกาศกฎ ซึ่งประกาศไปแล้วว่าเราเป็นกบฏเราจะกลัวหรือไม่ เราจะกลัวหรือไม่ หากเราต้องเป็นกบฏของแผ่นดินแต่ทำให้ประเทศและตุลาการสูงขึ้นจะยอมเป็นหรือไม่ จะยอมเป็นหรือไม่ และถ้าเพื่อนเราจะไม่ได้รับสิทธิประกันตัวออกมาภายในเร็ววัน เราจะไม่หยุดใช่หรือไม่ เราจะไม่หยุดใช่หรือไม่ วันนี้และเมื่อวานยังเป็นออเดิร์ฟนะฮะ ยังเป็นเรื่องที่คนรู้น้อยเพราะมีการประชาสัมพันธ์ที่น้อย นะฮะ แต่เดี๋ยวปีหน้ากลางเดือนมกรา เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม เผลอๆหน้าศาลอาญารัชดา ถนนเส้นนี้ก็จะรองรับผู้ชุมนุมไม่พอ และแน่นอนฮะ ปีหน้ามีวี่แวว หนูไม่ได้บอกว่าจะล็อกดาวน์นะหนูบอกว่ามีวี่แววว่าจะล็อกดาวน์ เกิดจากการบริหารส้นตีนของพวกมึง รู้ไว้เลยฮะ ว่าคนจะไม่ได้ออกมาแค่เรียกร้องสิทธิ์ จะไม่ได้ออกมาแค่เรียกร้องสิทธิ์ประกันตัวจะไม่ได้ออกมาแค่ต่อต้านเผด็จการจะไม่ได้ออกมาแค่เรียกร้องประชาธิปไตยจะไม่ได้ออกมาแค่สามข้อที่เรียกร้องเป็นหลักแต่จะออกมาเพื่อชีวิตปากท้องและชีวิตของพวกเขา แล้วนับกันว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่ว่าเป็นคนรวยในทุนที่ท่านอุ้มชู คนรวยที่สุดหรือคนที่กุมอำนาจของประเทศนี้แค่คนเดียวกับชาวรากหญ้าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้ใครมันจะแน่กว่ากัน จำไว้นะวันใดที่ทำให้หมาจนตอกหมามันจะสู้ จนตัวตาย ท่านได้เลือกเองทำเอง ต่อจากนี้ ความรุนแรงใดที่เกิดขึ้นนั้น มันมีเหตุและผล ถึงจะไม่เห็นด้วย แต่บอกเลยว่ามันมีเหตุและผล คนเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนมีความคับแค้นใจ การต่อต้านทุกรูปแบบจะเกิดขึ้นนับจากนี้ ถนนทุกสายจะเต็มไปด้วยการต่อต้านทุกจังหวัดจะเต็มไปด้วยการต่อต้านกระบวนการตุลาการ จำไว้ว่าถ้าเพื่อนเราไม่ได้รับสิทธิประกันตัว มึงอย่าหวังว่าจะได้อยู่อย่างสงบและพิจารณาคดีได้สบาย ก่อนลงวันนี้ คิดถึงเพื่อนเราไหมฮะ คิดถึงเพื่อนเราไหมฮะ ถ้าวันนี้เพื่อนเราส่งเสียงออกมาว่าไม่เป็นไร เหนื่อยก็พักเขาจะพักไหมฮะ ถ้าเขาบอกให้เราพักเขาจะพักไหมฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนเราเนี่ยบอกอย่างนั้นแน่นอน แต่หนูคนนึงไม่พัก ที่ตอนทุกคนสู้เพื่อชีวิตใครอีกหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนของประเทศนี้คุณยังไม่คิดเหนื่อยเหตุใดพวกเราจะต้องเหนื่อย คุณยอมเอาตัวเองเข้าไปแลกเข้าไปอยู่ในเรือนจำเช่นนั้นเหตุใดเราถึงต้องยอมให้คุณโดนจองจำใจพวกทรราชพวกนี้ เมื่อคุณสู้เพื่อชีวิตและปากท้องและทุกอย่างของคนในประเทศนี้ ต่อกรกับอำนาจของตัวเองต้องเดือดร้อนเช่นนี้เราก็ขอเป็นหนึ่งในกองกำลังของพวกคุณ